สวัสดีครับ พี่น้องครับ พอกันช่วง เช้าเช้าครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ เลิกเร็วเด้อพี่น้อง <laughs> อ่าคนหยอกกันอยู่หน้าห้านครับพี่น้องก็เลยได้เลิกเร็วนะครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับอยู่ที่บ้านโพร้อยต้นครับพี่น้องณในตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งนะครับ แต่ว่าเขาเลิกเมื่อคืนนี้เขาเลิกประมาณตีหนึ่งกว่ากับตีสองนะครับ เนื่องจากว่าคนหยอกกันนะครับ <laughs> พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับด้านหลังเวทีตอนนี้ครับว่าลูกก็จะตื่นไป บรรยากาศ ช่วงเช้าครับพี่น้อง เวทีเฮาครับ ลูกๆกับเฮาตื่นแล้วครับได้พักผ่อนเต็มที่พี่น้อง จริงๆแล้ว ถ้าที่เก็บเวทีตั้งแต่ ตีสองก็ได้ได้พี่น้อง แต่ว่า อยากให้ลูกๆคอนวอยของเขาได้นอนได้พักเต็มที่นะครับก็เลยบ่ต้องปลุกนะครับ เพราะว่าอย่างว่าดีครับพี่น้องมันมื้อนี้เขาบ่ได้ไปไกลครับเขาไปใกล้ๆครับ ห่างกันจากนี้ก็ประมาณ สามสิบโลเท่านั้นครับสามสิบโลหรือสี่สิบโลนะครับ ก็ถือว่าใกล้นะครับให้ลูกๆได้พักผ่อนเต็มที่ครับพี่น้อง เอา มาถ่ายให้เบิ่งใหม่ๆนะครับ ถ่ายเบิ่งใหม่อีกทีหนึ่งว่าโฉมหน้า ของ ชุด ตู้อเมเจอร์ชุดใหม่เป็นยังไงถ่ายให้เบิ่งเห็นเห็น อ่านะครับ มันสิประมาณ หกงานเจ็ดงานนะครับมันก็สิเริ่มเข้าที่แล้วครับพี่น้องมันก็สิเริ่มเข้าที่แล้วนะครับ มันก็สิเริ่มเข้าที่แล้วนะครับ นี่คือโฉมหน้า ของ ชุดใหม่อเมเจอร์นะครับ เบิ่งทีมทีมลูกๆคนไหวผมสิเป็นยังไง หลายคน พอตื่นปั๊บ เราต้องกินกาแฟนะครับ อันนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นครับเป็น
จ้าไปล้างนาดอกจ้า
เป็นปูชนียบุคคลแม่นบ่ครับผม
ไปล้างนาค่ะถึงเวลาแล้ว
เออ ไปล้างหน้าครับเข้าวัดครับตอนนี้ครับ
จ้าเขาวัดก่อน
ทีมงาน มื้อนี้บ่ปลุกกันครับพี่น้องบ่ปลุกกันครับถือว่าเขาได้พักผ่อนเต็มที่ ฮัลโหล
ครับ
สตาร์ทเครื่องนี่ตื่นไหมครับผม
นี่แหละครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
มาแล้วเอา
รอลมครับรอลม
ครับ ตรงนี้ นี่ไทยเห็นเลยครับพี่น้อง ตอนสวะของเขาเฮ็ดอหย่างแน่นะครับ ทีมคนเหล็กเขา นะครับคนเหล็กคำผุน นะครับคุณครับเบิ้งกินไฟก็มีครับผม ตื่นมาผมกินไฟปั๊บนะครับผม พอสันกินนะครับผม
กาแฟครับกาแฟ
กาแฟแต้ว
อันนี้กินไฟเลยกินน้ำร้อน
นี่ครับทีม เทพผู้ใดหนึ่งเขาลูก ไอ้เขียวตีลูก ผู้ใดเป็นคนหนึ่งเขาเหนียวอ่ะ
ไม่ได้พูดถึงครับ
มันนี่ว่าหนึ่ง <laughs> คุณทวีตื่นไหมครับผม
ไม่ได้
อ่านะครับ ทีมนะครับมีการน้ำส่วนตัวนะครับทีมงานเฮา การน้ำส่วนตัวนะครับ เอ้า โอ้มาแล้วครับคนด้วย คนด้วย กินกาแฟไปครับ
กินแล้วครับ
เนี่ยมื้อนี้ไก่บ่เฮา
มือนี่ ได้ยินข่าวว่าบ่ไกลปานใด
มื้อนี้ไปซ่ากับหมูก็ได้ครับบ่ต้องเติมน้ำมัน <laughs> แล้วน้องอาม มื้อนี้ไปซ่ากับหมูก็ได้ <laughs> นี่ครับ อ่า เขาก็ตื่นตื่นนะครับ ยามมื้อเช้า อันนี้บรรยากาศช่วงเช้าครับพี่น้อง กะสิ เป็นไปในลักษณะนี้นะครับ โอ้รถคันนี้ว่าท่านได้จอย ครับผม ละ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  เอาขึ้นมาละ ไปเต็มมาลูกเต็มมาลูกนี่คือการ ถ่ายให้พี่น้องเห็นนะครับสดๆเลยครับ ว่าลูกๆผมเป็นยังไงแน่นะครับ ได้พักผ่อนเต็มที่นะครับเขียว เขียว อย่าตื่นไป อ่าเอาไปไปไปตื่นลูกมาเปิ้ลลูกมา จอย เต็มลูกเต็มลูกนี่อ่าช่างใหญ่ผมนะครับ อ่านอนยังสิละครับพี่น้องครับชีวิตเฮา มื้อนี้บ่เร่งปานใดครับก็เลยปล่อยให้ลูกๆนอนแต่ว่าเราก็สิส่งสินอนต่อเด้ครับพี่น้อง ช่างจอยครับผม เต็มไหมครับผม <laughs> อ่ากับพี่น้องครับ นี่คือทีมของเฮาครับพี่น้อง มาเบิ่งทางพี่ครับ เบิ่งทางพี่ เบิ่งว่า ทีมหมอลำไปใส่เบิดนะครับ <laughs> หมอลำหายเกลี้ยงแล้วครับหมอลำเขา ย้อนว่า เดี๋ยวย้อน หายเกลี้ยงย้อนอย่างเดียวไปถามนะครับเขาจะไปถามว่าเพิ่นหมอลำคือเสียไปใส่เบิดครับแดนเซอร์ น้องแก้ว น้องแก้ว
จ้าพ่อ
หมอลำเพิ่นไปใส่เบิดโลก
ไปทางไหนนกไปนอนไปนอนอยู่วัดบอกพ่อพ่อขา
ฮะไปใส่ก็
นอนอยู่วัดค่ะ
อ่าไปนอนอยู่วัดวสันละวานะครับสรุปว่าหมอลำไปนอนอยู่วัดนะครับพี่น้องมันก็เลยบ่เห็นนะครับ ปกติหมอลำสิจวดจัดจวดจัดอยู่หลังเวทีนะครับ อ่า หมอลำบึมบัมบึมบัมอยู่หลังเวทีแต่ว่ามื้อนี้หมอลำหายเสร็จเบิดแล้ว เหลือแต่ตัวตลก นี่ตัวตลกด้วยครับพี่น้อง
เตรียมตัว
แสนชัย
ครับ
นะครับ แสนชัย ลูกนนจันทึก <laughs> หมอลำเสียอีหลีครับพี่น้องหมอลำเสียอีหลีนะครับเนื่องจากนะครับเมื่อกี้อ่า เพิ่นเฉลยแล้ว ก็คือ เพิ่นไป <laughs> นอนอยู่วัดครับพี่น้องนอนอยู่วัดอยู่ข้างกันนี่นะครับวัดห่างกันประมาณ ร้อยเมตรนะครับหมอลำก็เลยไปนอนอยู่วัดนะครับ บรรยากาศด้านหลังที่เงียบไม่ลีครับบ่มีคนอีหลีเลยครับพี่น้อง เพราะว่า ทีมงาน คอนไว้เขาเริ่มแล้วครับ เริ่ม ลงสู่เรียบร้อย เริ่มแล้ว ทีมงานเรา อ่ะครับพี่น้องไทย ไฮเบิร์แล้วครับว่าช่วงเช้าๆ เป็นอย่างหมอลำถึงเสียนะครับหมอลำเสียไปไสนะครับแต่แต่คอนวอย ก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าหมอลำ ไปนอนอยู่วัดครับเหลือแต่คอนวอย <laughs> นอนอยู่ไอ้ที่ เดี๋ยวคลิปหน้าติดท้ายพี่น้องได้เบิ่งไหมสวัสดีครับ